สวัสดีครับพบกับเพจรถมือสองสภาพดีเช่นเคย วันนี้เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้เป็น อัลติส หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว S นะครับ เป็นตัวนำเข้านะครับ แต่เครื่องยนต์อะไหล่ตัวเดียวกับที่ผลิตในประเทศไทยเลยนะครับ เป็นตัว S เป็นตัวท็อปเลยนะครับ หายากนะครับตัวนี้ หนึ่งจุดแปด ล้อ สิบเจ็ด นิ้ว สเกิร์ตทั้งคันนะครับคันนี้ นี่นะครับ สเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ สีโดยรวม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูรอบคันกันนะครับ นี่นะครับ สเกิร์ตรอบคันล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ดิสหน้า ดิสหลัง Airbag เอ บี เอส มี วี เอส ซี นะครับตัวนี้นะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ หนึ่งจุดแปด S นะครับ ตัวนี้เป็นตัวนำเข้านะครับ หายากนะครับตัวนี้ นี่สเกิร์ตทั้งคัน แต่ตัวอะไหล่เครื่องยนต์ใช้ตัวเดียวกับ ที่ผลิตในประเทศไทยได้เลยนะครับ ล้อแม็ก สิบเจ็ด นะครับ สวยๆเลยนะครับ สี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูเบาะหลังกัน เบาะหลังหนังสีดำนะครับ สีสวย กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกสี่บาน ไม่มีขาดเลยนะครับ แผงประตู เพดานหลังคาสวยๆ มีม่านหลังนะครับ รุ่นนี้ ตัวนี้มีระบบการช่วยทรงตัว วี เอส ซี นะครับ การลื่นไถลของรถยนต์ จะอยู่เฉพาะชั้นในตัวท็อปเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ นี่นะ แอร์แบ็ก ด้านคนนั่งนะครับ นี่แอร์แบ็กพวงมาลัยนั่งคนขับ เบาะสวยๆไม่มีแตกหักเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน นะครับคันนี้ เลือดสวยๆพร้อมใช้งานเดินทางไกลได้เลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูภาษีกัน ภาษี สิบสาม ตุลาหกเจ็ด ใช้ยาวๆนะฮะ เกือบสิ้นปีเลย สีหลังคาสวยนะครับ สี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ นี่ครับ ล้อสวยๆ สเกิร์ตนะครับ สภาพโดยรวม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ ทางไกลสบายนะครับ ราคา แปดหมื่นสามพัน รถอยู่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กัน นี่นะเครื่องยนต์ เพจหน้าเดิมๆเลยนะครับ เกียร์แห้งๆ เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับ นี่ เอ บี เอส นะครับ หน้าท้ายเดิมรถไม่ ได้ใช้แก๊สนะครับฝากระโปรงโตต้าเดิม ยังอยู่ สติกเกอร์เพจโตต้าเดิมยังอยู่นะครับคันนี้ เครื่องเดิมๆหน้าหลังเดิมๆนะครับไม่มีชน สวยๆเลยครับคันนี้ แปดหมื่นสามพัน เท่านั้นนะ รถอยู่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี ติดต่อคุณวรินทร์เบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง หก สอง ห้า เก้า เก้า มาดูตัวจริงทดลองขับก่อนนะครับ ระวังมิจฉาชีพนะครับช่วงนี้เยอะมาก เดี๋ยวดูภายในอีกครั้งนะฮะ นะฮะ แผงประตูกระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้ Airbag เอ บี เอส ดิสสี่ล้อ ภายในสวยๆเลยนะครับ แปดหมื่นสาม นะฮะ ล้อสวยๆสี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับสีสวยเลยนะครับคันนี้พร้อมใช้งานเดินทางไกลสบาย ช่วงล่างไม่มีดังครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดัง น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับรถได้เดิมแห้งเลยนะครับคันนี้ นี่ครับเพจเดิม เครื่องยนต์แห้งๆเลย ทางไกลสบายแล้วครับคันนี้ เพจเดิมยังอยู่นะครับรับประกันการโอนเหมือนเดิมนะครับ รถคันนี้เป็นปี สองพันสาม นะครับ เป็นตัว S หนึ่งจุดแปด S นะครับตัวนี้ เป็นรถนำเข้า แต่ไม่ต้องกลัวเรื่องอะไร เรื่อง อุปกรณ์นะครับใช้ตัวเดียวกับที่ผลิตในประเทศไทยได้เลยแต่เป็นตัวนี้เป็นตัว S ที่ ช่วงที่ Toyota ผลิตรถไม่ทันเลยต้องนำเข้าออกมาขายนะครับคันนี้รุ่นนี้ หายากนะครับ สภาพแบบนี้ราคาแบบนี้หายากแล้วไม่มีแล้ว